ค่านิยมนี่อยู่จะอยู่ที่ความใหญ่
พระบูชาสิงห์หนึ่งนี่หลักอะไรฮะ
พระบูชานี่อยู่ที่ความใหญ่หน้าตักหน้าตักใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งมีราคาแพงเท่านั้น
อ๋อครับ ครับ
อย่างคนสมัยก่อนเขาจะนับเป็น นิ้วละหมื่นเลยแต่ปัจจุบันก็ใช้
ครับ
พุทธศาสนาความสวยเข้ามาประกอบ บางองค์บางองค์เล็กกว่าก็แพงกว่ามีเพราะสวยกว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วสรุปรวมๆก็คือถ้าไซส์ใหญ่จะแพง
ครับ
ครับเก้านิ้วขึ้นไปก็แพงครับ
อยู่ที่หลักอะไรครับพี่ต่อครับ
ถ้าเก้านิ้วสวยๆองค์เป็นล้าน
ครับ
ครับสิงห์หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งสิงห์สามเหมือนกันครับก็ปัจจุบันนี้ค่อนข้างแพงเพราะเป็นพระที่หายากมานานแล้วคนเล่นสมะพระสมัยก่อนเนี่ยนอกจากเล่นพระเก่าพระกุแล้วก็จะเล่นพระบูชาด้วย ครับผม สมัยนี้เด็กรุ่นหลังได้เห็นน้อยพระบูชาก็มีน้อยเดี๋ยวนี้ก็ไปเล่นพระเกจิกันไปเล่นพระหล่อพระอะไรกันทั้งหมดครับ
ครับพี่ต่อครับหากพูดถึง พุทธลักษณะเนี่ยนะครับที่ได้รับอิทธิพล
ครับ
จาก
ทั้งครับทั้งจากอินเดียจากพม่าจากจีนครับ
จากอินเดีย นะครับถ้าถ้าดูจากลักษณะขององค์นี้นะครับพี่ต่อว่าตรงส่วนไหนที่ดูได้ชัดเจนที่สุดว่าเป็นอิทธิพลที่ได้รับจากอินเดีย
ครับ ความจริงอินเดียเนี่ยก็นั่งประมาณนี้เหมือนกันที่พี่เคยเห็นที่การสร้างที่เมือง
ครับ
เมืองคล้ายๆเมืองคาตาลาดอะที่ข้างล่างเนี่ยก็มีองค์หนึ่งนะเหมือนเชียงแสนบ้านเราเปียบเลยแต่แกะด้วยหิน
ครับครับ
ถ้าน้องเคยดูรายการรายการหนึ่งของ Discovery นะพี่เคยติดตามเรื่อย Discovery เนี่ยเขาเขาไปสำรวจเส้นทางของพระพุทธรูปเนี่ย
ครับ
ก็มีองค์หนึ่งที่ชาวอินเดียเขาเนี่ย เขาสร้างแล้วไว้ในช่อง ช่องช่องแบบช่องปูนนะนะ
ช่องเขาใช่ไหมครับ
ช่องเขาหรือช่องปูนเนี่ยเขาจะปิดมาหน่อยแล้วเข้าไปเนี่ยพี่มอง
ครับครับ
<laughs> เหมือนพระไทยจริงๆเลยแต่จริงๆแล้วเป็นพระของเขาอะพระอินเดียเขาอะแต่เหมือนพระไทยมากเลยก็เหมือนพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ก็จึงจึงได้รู้ว่าจริงๆแล้ว พี่สันนิษฐานเราเหมือนกันกับนักวิชาการว่าน่าจะมาจากต้นกำเนิดมาจากอินเดีย
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วต้นกำเนิดพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมาจากทางอัฟกันจากทางอินเดียนะฮะที่แล้วก็
ครับอัฟกันก็
ได้รับอิทธิพลมาสู่บ้านเรา
ใช่ ใช่ใช่
บ้านเราก็อาจจะใส่ศิลปะ
ใช่
ของไทยเข้าไป
ใช
นะครับในเชิงช่างอาจจะดูแตกต่างกันไปแต่จะมีลักษณะความคล้ายคลึงกัน
่ อ่าทางทางท้องถิ่นครับทาง คล้ายคลึงกัน
นะครับและในส่วนของใบหน้านะครับพี่ต่อครับมีมีตรงส่วนไหนที่มองได้ชัดเจนไหมครับว่าได้รับอิทธิพลจากอินเดีย
คล้ายคลึงกัน ใบหน้า ใบหน้านี่ก็ ใบหน้านี่ก็บ่งบอกเลยนะว่าเป็นอินเดียอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะตามหลักของประเทศเราเนี่ยยิ่งทางเหนือด้วยอ่ะพวกทางเหนือนะสมัยก่อนนี่ยังแยกยังไม่ค่อยแยกลาวไม่แยกอีสานไม่แยกนะ คนไทยส่วนใหญ่แล้วพี่ว่าจมูกไม่โด่งหรอก
ครับ
ดูเถอะแต่พระพุทธรูปบ้านเราจมูกโด่งหมดเลย
อืม
เป็นจุดจุดหนึ่งที่พี่สันนิษฐานว่า ไม่น่าจะใช่วัฒนธรรมอะไรน่าจะวัฒนธรรมเขามามากกว่า
ครับ
เพราะคนอินเดียเนี่ยจมูกเขาจะโด่งงุ้มหรือไม่จะเป็นฝรั่งอัฟกานิสถานก็จะโด่งหมดทางบ้านเราจริงๆแล้วต้องทำหน้าแบนๆนะแต่ไม่ใช่
ครับ
ครับแต่ทางอีสานยังมีเหมือนกันทำหน้าแบนๆนะพระอีสานนะกับพระลาวเนี่ยหน้าเหมือนกับคนท้องถิ่นเลยคือจมูกไม่โด่งครับ
ครับ
แต่ถ้าทางสุโขทัยเชียงแสนพวกนี้จมูกโด่งหมดเลย พี่เจเลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพระที่ได้รับอิทธิพลมา จากทางอินเดียแน่นอนครับผมว่าจมูกน้องดูอย่างกับหมาเนอะอย่างกับเหยี่ยวเลย
ครับผม หากดูด้านข้างเนี่ยชัดเจนเลย
ครับง่ายชัดเจนเลยดูด้านข้างครับ
ครับ วันนี้ก็สรุปได้ว่าพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนสำหรับสิงห์หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีวิธีการดู
ง่ายๆอยู่อ่า
ที่ง่ายๆคือดูที่สังคติ
สังคตินี่ก็คือ
นะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ดูบริเวณ
ดูพระเกศนี่ครับเกศต้องเกศตุ้มอ่า
พระเกศนะครับ พระเกศตุ้มนะครับแล้วก็
มา
พระเกศพระเกศาเนี่ยเป็น
เกศาเป็นในหอยก้นหอยครับ
ก้นหอย นะครับส่วนในเรื่องของฐาน
กับแล้วนั่งขัดสมาธิอะไรก็ว่าไป
อะไรก็จะมีแตกต่างกันไป
ครับ
ครับพี่ต่อครับปิดท้ายวันนี้อยากให้พี่ต่อฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่สนใจ
ครับ
อยากจะ สะสม
ครับ
นะครับพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนครับเชิญครับ
ครับ ครับ ก็ก่อนอื่นจะบอกกล่าวกับคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมก็ ใคร่ครวญและไตร่ตรองดูแล้วก็ศึกษาว่าศิลปะของบ้านเราเนี่ยมีพระพุทธรูปเนี่ย สมัยใดบ้าง และสมัยนั้น มันแยกแยะออกไปเป็นปลีกย่อยอะไรบ้าง ข้อสำคัญจำให้ได้ว่าพระพุทธรูปองค์นั้นนะ เป็นพระพุทธรูปสมัยใด อย่างที่ผมอธิบายไว้ว่าอย่างสมมติว่าพระองค์นี้เป็นสมัยเชียงแสนสิงห์สิงห์หนึ่งเนี่ย ท่านก็จะโปรดจำไว้ว่าที่ผมอธิบายกับน้องเขาว่าสิงห์หนึ่งมีจุดเด่นๆเนี่ยอะไรบ้างถ้าท่านพอจะจดจำได้เนี่ยท่านก็จะเป็นผู้รู้ได้เหมือนกันครับว่า รู้ได้องค์หนึ่งก็ยังดีกว่าไม่รู้เลยนะครับรู้ว่าพระองค์นี้เป็นเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ท่านก็ไปคุยได้ แล้วก็ท่านก็หมั่นศึกษาหาความรู้เปิดหนังสือตำรับตำราเดี๋ยวนี้ก็มีมากแม้กระทั่งใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็น search เข้า Google พิมพ์คำว่าเชียงแสนก็ขึ้นมาแล้วครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ต่อมากๆนะครับแต่ว่าพี่ต่อยังอยู่กับเราต่อในครั้งหน้านะครับ
ครับ ครับ ครับได้ครับ
ในเรื่องราวของพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์สองและสิงห์สาม
เชียงแสนอ๋อ เชียงเดี๋ยวจะมาที่อธิบายเชียงแสนสิงห์สองสิงห์สามด้วยครับ
ครับ
ในช่วง
ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่ต่อมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับไปติดตามชมเยี่ยมชมชมรมพระครับวันนี้ผมมีร้านดีร้านเด่นนะครับ